เฮ้ย เฮ้ย วังทีวี โอ้โห ไม่เจอกันนานเลยวังทีวี มันทำไมมันกลายเป็นตัวอย่างนี้วะเนี่ยฮะ
เอ้ย
ฮะ เอาเอาเอาวังทีวีอยู่นี่เหรอ โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่น่ารักกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม JEDETV นะครับผมก็ ไอ เอฟ ที วี แล้วก็วังทีวีนั่นเองนะครับยู
ยูลู
นี่นี่ผมมาคนเดียวหรือเปล่าครับ ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย โอ้ขอขอฟังเสียงวังทีวีหน่อยดิเออในในวังทีวีฟังเสียงหน่อยดิ
ลิงบาบูน
เหรอ
เออว่าไอไอทีวีอ่ะ
ลูกากู
เออ เออ คือแบบนัก cast เกมผมก็อาจจะใบ้หน่อยครับไม่ค่อยได้พูดเลย โอเคนะผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็หลังจากที่เราได้ห่างหายในการแบบสร้างบ้านมานานนั่นเองนะฮะแต่รอบๆเราเนี่ยก็จะมีแต่ SCP ตัวประหลาดๆนะฮะอย่างเช่นวังทีวีแล้วก็ ไอ ที วี แล้วก็ SCP Cartoon cat นู่นนี่นั่นนั่นเองโคตรเยอะเลยนั่นเองนะครับผมก็ทุกคนนะฮะในวันนี้นะฮะเราก็จะมาสุ่มนั่นเองนะครับผมนี่เห็นป่ะทุกคนนี่เราจะมาสุ่มในกล่องนี้เอ้ย Cartoon Cat มันหายไปไหนวะเฮ้ยเหมือนจะมีคนกดไปนะ เฮ้ยก็คือเราจะสุ่มนั่นเองนะฮะว่าไม่ว่าใครจะได้ Cartoon Cat หรือว่า SCP หนึ่งเจ็ดสาม หรือว่า SCP เออ
เอ้ย
ใครได้ปะไม่ได้กด
ก็มึงกดเมื่อกี้วังทีวีโอ้โหมันรีบกดอะครับทุกคนเฮ้ยสุ่มว่าใครจะได้ตัวสัตว์ประหลาดตัวไหนนะฮะแล้วก็เราก็จะสร้างตัวนั้นเองนะครับผมมาคนแรกกดเลยละกัน
ไม่อันอันแรกผมผม ไอยผมผมซุ่มผมซุ่น
เอาเลยเอาเลยสุ่นเหรอมันจะสุ่นอะไรวะ
ก็เลย ซุ่น
เฮ้ยอะไรอะ
กดเกิดรอบเกิดรอบ
ได้อะไรวะ เอาเฮ้ย โอ้โหได้ตัวเดิมโอ้
เอ้ย
SCP โอ้ SCP ศูนย์
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ดูดูดู
เก้าหก นั่นเองนะฮะมึงสร้างเลยตัวนี้
ดูท่าวิ่งดูท่าวิ่งนารุโตะท่าวิ่งนารุโตะ
เออท่าวิ่งนารูโตะนั่นเองไปทีวีสุ่มเลย นี่ผมให้น้องสุ่มก่อนละกัน
ใครจะสร้างได้วะสร้างไม่เป็น
อ่า
เออสร้างไม่เป็นอ๋อแล้วแล้วทำไมมันไม่ออกวะ
อัน
เครื่องเครื่องค้างหรือเปล่าวะเนี่ยนี่ไงโอ้โหใคร
หมดแล้วเหรอ อันนี้ ผมเอง
เอ้ยผมผมขอตัวแมวผมขอตัวแมวผมผมสร้างไม่เป็น
ได้เนี่ย ผมขออ่าอ่าก็ได้ก็ได้โอเคให้ให้วังทีวีได้ ตัวแมวละกันนะส่วนไอทีวีได้ตัวอะไรเนี่ย
เอ้ยผมได้ตัวแมว
SCP หนึ่งเจ็ดสาม
นะลื่น
และผมก็ได้ SCP ศูนย์เก้าหก นั่นเองนะครับผมก็โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนคือเราจะมาแข่งสร้างบ้านกันนั่นเองนะทุกหลังจากที่ดูคลิปนี้เสร็จนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์นั่นเองนะฮะว่าเชียร์บ้านใครนั่นเองนะไม่ว่าจะ ไอ ที วี บ้าน SCP หนึ่งเจ็ดสาม นะครับแล้วก็วังทีวีบ้าน Cartoon Cat แล้วก็
ลู
JEDETV บ้าน SCP ศูนย์เก้าหก นั่นเองนะครับพร้อมแล้วหรือยัง Let's go เฮ้ยวังทีวีเอาว่ะรอบนี้คือตอนนี้นะครับผมกำลังสร้างอ่าตัวของ
ไปเลยไปเลย
อ่า SCP อยู่นั่นเองนะครับผมจะยังไม่ใช้ไม่เลือกบล็อกนั่นเองนะครับคือง่ายๆนะไอ้ Miniworld เนี่ยครับผมก็เราสามารถแบบเอาบล็อกขนแกะเนี่ยมาสร้างได้เลยนะแล้วก็เราค่อยตกแต่งตอนหลังก็คือเราจะใช้เป็น ไอ้ปากกาพ่นนั่นเองนะฮะสามารถเลือกสีไล่สีได้นั่นเองมันจะง่ายกว่าสะดวกกว่านั่นเองแล้วก็มันจะสวยกว่าด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่คือแบบลูกน้องผมเข้ามาเลยนะครับนี่เห็นป่ะเขามายืนรอเลยอะครับเห็นผมสร้าง SCP ศูนย์เก้าหก เป็นไงวังทีวี โอ้โหแต่แม่งยากไปหน่อยวะเฮ้ยโอ้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันจะวิ่งไปไหนวะเนี่ยโอ้มันจะไปฆ่าไอ้ไอ้ Cartoon Cat หรือเปล่าเนี่ยฮะอย่าลืมนะครับสร้างสร้างในสร้างบ้านในตัวของตัวละครที่เราสร้างด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็น้องๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าไม่สร้างก็คือคนนั้นก็ก็จะโดนหักคะแนนนั่นเองนะฮะหลัง
ทำไมสร้างเป็นไรครับ ไม่มีครับไม่มีคะแนน
จากที่แบบว่าถึงแม้จะมีคอมเมนต์แบบคนเชียร์เยอะนะน้องๆเชียร์เยอะแต่ก็โดนหักคะแนนนั่นเองนะครับปรับแพ้เลยนั่นเองเพราะว่ากฎของเราก็คือเราจะสร้างบ้านนั่นเองนะครับต้องสร้างบ้านอืม you know ระวังทีวีเข้าใจบอก
ไม่เข้าใจครับ
เชื่อโคตรยากเลยว่ะแม่งโอ้โหตอนนี้นะครับผมก็ได้สร้างตัวของ SCP เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะก็จะเป็นรูปร่างโง่ๆประมาณนี้นะคือตอนนี้ยังไม่ได้พ่นสีอะไรเลยนะอืมก็หลังจากนั้นนะฮะเราก็ใช้ปากกานะฮะเออปากกาสามารถพ่นสีไล่สีได้เลยนั่นเองนะครับอืม
ปากกาเมจิก you know
คือแบบคนคือแบบคนฉลาดก็จะประมาณเนี่ย SCP ก็แบบตามด้วยอ่ะสร้างหุ่นแล้วก็ค่อยมาพ่นสีทีหลังใช่ป่ะนี่ส่วนนี้ก็จะเป็นเลือดของ SCP นั่นเองนะครับผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม SCP เนี่ยมันถึงมันมีเลือดนะมันโดนอะไรหรือเปล่านะใครที่แบบรู้นะครับช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะ
โดนกระทืบเปล่า
โดนกระทืบเหรอเออทำไมถึงโดนกระทืบอ่ะฮะงงว่ะปากแซบหรือเปล่าวะ
ใช่ มันมันวิ่งถ้าถ้าถ้าวิ่งมันกวนตีนไง
อ๋อท่าวิ่งเหมือนนารูโตะเหรอแล้วท่าวิ่งของเอ้ยแต่ว่าของตัว
ใช่
SCP หนึ่งเจ็ดสาม เนี่ยมันก็จะเป็นแบบตัวตัวประหลาดอยู่นะเคยเคยรู้จักป่ะน่ะอ่ะหนึ่งเจ็ดสามว่ามันเป็นตัวละครยังไง
ใช่มีปาก มีปากใหญ่ใช่ไหม
แต่ไอตัวหนึ่งเจ็ดสามเนี่ยมันจะเป็นเป็นตุ๊กตาอะไรสักอย่างนี่แหละนะจากที่ผมได้รู้มานะฮะหนึ่งเจ็ดสามเนี่ยมันมีเด็กคนเด็กคนหนึ่งนะฮะที่แบบสร้างตัวละครแบบเป็นตุ๊กตาตัวนี้ขึ้นมานะฮะแล้วอยู่ๆเนี่ย
รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
เอาก็คนแบบหาความรู้ไงครับอืมแล้วอยู่ๆเนี่ยนะครับอยู่ๆมันมีชีวิตเฉยเลยอะครับทุกคนงงอะ
เฮ้ยโอ้
เพราะว่าไอเด็กคน
คลิปนี้มีสาระนะครับ
<laughs> เพราะว่าไอเด็กคนนั้นอะอยู่ๆมันก็แบบหายตัวได้ด้วยนั่นเองนะครับคือแบบ
เรื่องจริงก็เปล่า
เออคือตอนนี้กูจะเล่าเรื่องแต่ที่กูไปฟังเสียงบักเอกแบบพูดแทรกนี่กูงงไปหมดละ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่นะครับก็ SCP หนึ่งเจ็ดสาม ก็คือมันจะมีเด็กคนหนึ่งนะที่สร้างสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็นตุ๊กตานะคือตอนแรกมันก็แบบไม่ได้มีชีวิตอะไรนะครับผมก็หลังจากนั้นนะฮะก็จะมีไอโรงงานอะไรสักอย่างนี่แหละนะอืมแบบทำอยู่ข้างๆบ้านของไอเด็กคนนี้นะครับมันก็ปล่อยแบบสารเคมีของโรงงานอะไรสักอย่างนะแล้วก็หลังจากนั้นเด็กคนนั้นก็หายไปในเมืองแห่งนั้นนั่นเองนะฮะแล้วก็อยู่ๆนะฮะตุ๊กตาตัวนั้นที่เขาที่เขาสร้างน่ะเนี่ยนะครับผมเขาสร้างน่ะอยู่ๆมีชีวิตเฉยได้เด็กคนนั้นมันหายไปนั่นเองนะฮะทำให้แบบตุ๊กตาตัวนี้นะฮะเกิดแบบเกิดแบบมี
จริงๆเหรอ
อืม
ผีอะไรสักอย่างแล้วประมาณนั้นแหละนะครับอืมทำให้แบบทุกคนเนี่ยมีความกลัวอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมอืมมันอาจจะเป็นผีอะไรสักอย่างก็ได้นั่นเองนะฮะก็ผมก็รู้ประมาณนี้แหละอืมก็จริงดิครับอืมเป็นเรื่องจริงนะทุกคนใครที่แบบลบหลู่นะระวังนะคืนนี้นะบอกเลยมันจะหาแบบหน้าบ้านแน่นอนอ่ะเออแต่ก็อยาก
เรื่องจริงเหรอ คือ อยากโดนครับ
ไอแบบลบ
โดนอยู่นะ แต่ก็อยากโดนอยู่อะครับ อยากโดนหลอกอะเอ้ยเดี๋ยวคือถ้าใครรู้อะไรนะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะแต่ส่วน
หนึ่ง
SCP-096 เนี่ย มันจะเป็นตัวละครที่แบบว่าหน้ามันหน้าแบบหน้าอัปลักษณ์อัปลักษณ์อะไรหรือเปล่าวะเหมือนวังทีวีหรือเปล่าวะฮะหน้า
เฮ้ย
หน้ามันแบบเปล่า
มันจะแบบน่ากลัวอะไรหรือเปล่าฮะ
หน้าเหมือนลิงอะ
หน้ามันเหมือนลิงเหรอเฮ้ยมันก็มีนะไอ
ใช่
SCP ที่แบบเขาเรียกว่าลิงลิงอะไรสักอย่างน่ะ มันก็มีอยู่นะ
ลิงบาบูน
คือ SCP มันมีแบบโคตรเยอะแหละรหัสมันอะส่วนส่วนไอ Cartoon Cat นี่ผมไม่รู้เลยใครรู้มั้งครับช่วยบอกหน่อยครับทำไมมันมันถึงเป็น Cartoon Cat
การ์ตูน cat ก็คือแมวนะครับมันคือแมวนะครับ
โอ้โหใครๆก็รู้ว่ามันคือแมวปะโถเอ้ยอย่างชอบก็เราจะตกแต่งข้างหลังอีกด้วยนะครับเป็นเงาของ SCP นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมก็ทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นนะเราจะสร้างเป็นบ้านใน SCP นั่นเองนะครับผมนี่เราก็จะทำเป็นตรงนี้เลยนะอู้ข้างในนี่รู้สึกว่ากว้างอยู่นะเนี่ยอืมไหน
มันเหมือนตุ๊กแก
ใช่เหรอตุ๊กแกเหรอ
ดูสีดูสีมัน
อ๋อเอ้ยมันเข้มไปหรือเปล่ามันจะอ่อนๆนะ
สีเขียวได้
คือมันจะเป็นแบบเหมือนตุ๊กตาเน่าอ่ะเออเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตุ๊กตาแล้วก็แบบมันเน่ามันโดนสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยแหละมันก็เลยแบบอยู่ๆเป็นแบบมีชีวิตเฉยนะทำให้แบบคนทั้งเมืองเนี่ยแบบรู้สึกกลัวนั่นเองรู้สึกหลอนไปทั่วคือบอกเลยไอ้ตัวหนึ่งเจ็ดสามเนี่ยนะถ้าเราจ้องตามันอ่ะมันจะไม่ทำร้ายเรานะแต่ถ้าสมมุติว่าเรากระพริบตาแค่แบบเสี้ยววิ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะบอกเลยอ่ะมันจะเดินใกล้มา
รู้ได้ไง
ข้างหน้าเราแบบเร็วที่สุดเลยอ่ะอืมรู้สิครับอืมก็แบบมี
รู้ได้ไง รู้ได้ไง
คนเล่าเรื่องหรือก็อย่าลืมไปดูนะฮะใน YouTube อะข้างในบ้านก็อาจจะหรูหน่อยนะครับทุกคนก็จะเป็น เตียง เตียงเจ้าหญิงอะนะ แน่นอนเราก็ต้องต้องใช้เตียงเจ้าหญิงอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าไอ้วังทีวีกับไอทีวีมันจะมีหรือเปล่า
โคตรเท่เลยวะแมว
เฮ้ยเอาว่ารอบนี้บางทีมันสร้างโคตรสวยน่ะถ้าเป็นเล่นไปว่าแต่สร้างสร้างในตัวหรือยังนะฮะ
เฮ้ย ดูดูด้วย
เอาว่าในตัวในตัวแมวเนี่ยเอาว่าเอาเรื่องอยู่นะแต่ต้องดูภายในด้วยนะครับว่าจะ
แมวมีกล้ามแมวมีกล้าม
ว่าจะสวยสวยทุยว่าจะสวยหรือเปล่าและอย่าลืมนะมันสามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วยไม่รู้ว่าทุกคนจะเลือกได้หรือเปล่านะแต่ผมเลือกได้
แมวมีกล้ามแมวมีกล้ามแมวมีกล้าม เล่นเวทเยอะไง
ฮะแมวมีกล้าม <laughs> อะไรวะ ผมจะตกแต่งด้วยมันจะมีอาหารอะไรพวกนี้ตู้เย็นโอ้โห
โคตรเหมือนเลยอ่ะ อ่าตาแดงอยู่วะ
นี่ผมสามารถแบบทำเฟอร์นิเจอร์อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับทุกคนเอ้ยหลังจากนั้นเราต้องทำเอ้ยโทรทัศน์ดิอืม นี่คือเราลืมเลยนะโทรทัศน์อะปกติเราจะสร้างโทรทัศน์ตลอดนะจริงๆมันมีคอมพิวเตอร์นี่หรอไม่ใช่หรอวะมันสามารถทำได้นะเอาไว้รอบหน้าละกันนะครับอืมฮะอะไรนะอะไรนะวงทีวี
ถ้า จอแบน จอแดน อ๋อ
คือ Miniworld เนี่ยผมบอกเลยนะเขาตั้งแต่เขาอัปเดตมานี่คือแบบ โคตรเท่สามารถทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะคุณจะสร้าง map ของตัวเองแบบสร้างยังไงเล่นยังไงมินิเกมยังไงนี่แบบ สามารถแบบทำได้เลยนะเนี่ยอืม
มีเบสบอลด้วย
มีทุกอย่างอ่ะ miniworld อ่ะ นี่ของผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะภายในบ้าน แล้วก็สร้างอะไรอีกนะ อืม มันรู้จะสร้างอะไรละ ก็ประมาณนี้ก็น่าจะกินขาดละ อืม SCP ของเรานะครับทุกคน เฮ้ย ปากก็จะแดงๆหน่อยครับ พอดีว่ากินกิน Cartoon Cat กับไอ SCP หนึ่งเจ็ดสาม เป็นอาหารนะอืม สร้างเสร็จหรือยังครับเนี่ย
ทำไมยัง
โอเคนะผมก็คลิปนี้นะรอให้สร้างเสร็จแล้วก็เราจะมา
จบเพียงเท่านี้
รีวิวกันนั่นเองนะครับผม
Okay.
โอเคนะครับผมก็ทุกคนนะฮะตอนนี้นะครับผมก็ แต่ละคนเนี่ยสร้าง SCP ของแต่ละคนนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะโอ้โห
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย SCP ศูนย์เก้าหก
แต่ละคนนี่บอกเลย เอาเรื่องจัดจัดโอ้โหโคตรสวยโอ้โหไม่ผิดหวังเลยอะครับเอาเอาดูของวังทีวีก่อนดีกว่ามา
เอ้ยผมโคตรเท่เลย ผมโคตรเท่
อันนี้ก็จะเป็น Cartoon Cat นั่นเองนะฮะของวังทีวีนั่นเองนะครับผมทุกคนโอ้โหดูจากภายนอกเนี่ยโคตรเหมือนเลยนะ
มันต้องเป็น คนแรก
Cartoon Cat เนี่ยเป็นไงเอาว่ะปกติวังทีวีมันสร้างโคตรกากเฮ้ยก็จะมีทางเข้าอยู่ข้างหลังนั่นเองนะก็จะเป็นตูดของ SC เอ้ยของ Cartoon Cat นั่นเองนะครับผมโอ้ยชั้นล่างก็จะเป็นโอ้โหเราอะไรกินอะไรให้หมดอืมโคตรอิ่ม
ทำไม มันมันชื่อแคททำไมมันไม่มีหาง
ฮะไอแมวไม่มีหางอะนะ เฮ้ยแต่ข้างบนก็จะมีแบบเตียงแล้วก็ตัวหนังสือแต่ว่าแบบมันจะแคบไปหน่อยนะแล้วก็มันจะมืดด้วยไม่เห็นวางไฟอะไรเลยโอ้ มันจะมืดหน่อยนะครับก็ทุกคนนะ Cartoon Cat ของวังทีวีนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าวังทีวีนั่นเองนะครับผม
เออผมเป็นรู้ครับ
เออ <laughs> ก็ว่าอะไรวะ โอเคนะก็ต่อไปนะครับก็จะเป็น SCP หนึ่งเจ็ดสาม นั่นเองนะของ ไอ เอฟ ที วี นั่นเองนะนี่
ของผม SCP
ใบหน้าโอ้โหดูดิใบใบหน้าโคตรน่ากลัวปากอันกว้างๆของมึง
ของผม SCP อะไร
อืม
Cartoon Cat ไงวังทีวี อืม
เฮ้ย
ไม่ได้อยู่ในเหล่า
ไม่มีศูนย์ไม่มีหนึ่งแปดเก้าเลยเหรอ
ของ SCP ไม่มี
เอาแล้วสร้าง
อันนี้ก็จะเป็นอ่าตุ๊กตาเน่านะฮะ SCP หนึ่งเจ็ดสาม นะฮะที่
เอา
ไอ เอฟ ทีวี
เนี่ย
สร้างเออเหมือนตุ๊กแกจริงว่ะ
เฮ้ย
แต่หน้าเนี่ยโคตรโหดเลยนะเฮ้ยเหมือนหิวป่ะน่ะ
เฮ้ย
ดูรอบๆโอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยนะครับทุกคนข้างก็จะมีประตูอยู่ข้างหลังด้วยนะเหมือนของวังทีวีเลยเนี่ย
เป็นเค้กหน่อย ตัวบักเอก
เข้ามาก็จะมีแค่ชั้นเดียวนั่นเองนะครับผมก็จะมีที่นอนแล้วก็ที่นั่งโง่ๆแต่ไฟนี่จะรวยไปไหนวะแบ่งให้ไอวังทีวีได้ไหม
โอ้ ไม่ไม่สร้างสองชั้น
โอ้โหโคตรเยอะเกินสงสารไอวังทีวีไม่มีสักสักหลอดเลยอ่ะอืมโอเคนะผมก็ถ้าใครชอบนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์ว่า
ได้ละ
อ่ะวังไออาร์อาร์พีอาร์ทีวีนั่นเองนะครับ SCP หนึ่งเจ็ดสาม นั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมก็ต่อไปนะฮะก็สวยที่สุดนะครับ
เนี่ยต้องอยู่ตรงนี้วะ
SCP ศูนย์เก้าหก นั่นเองนะฮะเป็น SCP ที่วิ่งท่านารูโตะนั่นเองนี่ก็จะเป็นเป็นไง
ไม่ใส่ประตูด้านหลัง
ปากของมันอ่ะจะมีแบบเลือดรอยเลือดอะไรเนี้ยเลอะเสื้อไปหมดเลยอ่าก็จะมี SCP ศูนย์เก้าหก ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ นี่รอบๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะโคตรเหมือนปะโอ้โห ไปข้างข้างในปะเฮ้ยโอ้ใครมาแกล้งวะเนี่ยเหมือนจะมีคนมาแกล้งนะอืมเห็นสัตว์ประหลาดเพียบเลยดูดิอุตส่าห์แบบท
โอ้โห มีสัตว์อะ ไม่มีครับ
ไปครับ
ทำเฟอร์นิเจอร์อะไรโคตรสวยเป็นไงโอ้โหเป็นที่นอนโคตรหรู
มีตู้ล็อกเกอร์ด้วย
โอ้ตัดไปเยอะ
แล้วก็มีโทรทัศน์ประมาณนี้นะทุกคน ก็ถ้าใครชอบของผมนะ SCP ศูนย์เก้าหก อย่าลืมคอมเมนต์ว่า JEDETV กันนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ในการสร้างอ่าตัวละครสัตว์ประหลาดของแต่ละคนนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนก็ถ้าใครชอบของใครนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์เชียร์คนนั้นนั่นเองนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมไปกด
แล้วผมด้วยครับ
sub ช่อง ไอ เอฟ ที วี แล้วก็วังทีวีแล้วก็ JEDETV กันนั่นเองนะฮะแล้วก็เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
เออ
yeah.
นี่